สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ วันนี้เราจะพามาดูต้นเพาะเนื้อเยื่อออกลูกปีแรกนะคะ อายุสี่ปี ที่สวนนะคะ ปลูกได้สี่ปีนะคะ ลงดินได้สี่ปีนะคะ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ อันนี้เป็นอินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อจากแลบ ดี วี ดี อังกฤษนะคะ สายพันธุ์บาฮีเหลือง เนี่ยค่ะ แล้วก็ออกลูกปีแรกนะคะ ตอนนี้ออกสองจัน เดี๋ยวกำลังแทงอีกหนึ่งจันนะคะ ทรงเขาก็จะสวยนะคะ อินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อ ทรงเขาจะใหญ่ ตอนนี้ก็ออกได้สองจันแล้วปีนี้ เดี๋ยวก็กำลังแทง กำลังแทงออกมาอีกนะคะ นี่ กำลังแทงมาใหม่ เขาก็จะทยอยออกเรื่อยๆนะคะ อินทผลัม อันนี้ปีนี้เป็นปีแรกของเพาะเนื้อเยื่อออกลูกนะคะ นี่ค่ะ ดูเขานี่ผสมเกสร ประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้เราจะมามาคุยเรื่องปัญหาของอินทผลัมโรค โรคเอ่อก็จะเป็นโรคแมลงนะคะ ศัตรูของอินทผลัมก็คือเอ่อ ด้วงด้วงมะพร้าว ด้วงนะคะ ด้วงมะพร้าว เป็นปัญหาที่ทำให้ต้นอินทผลัมตายได้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดู พามาดูรูของด้วงที่เขาเจาะ เจาะต้น เขาจะเจาะลำต้นเพื่อจะไปกินที่อ่อนๆนะคะ เจาะเข้าไปกินข้างใน ยอดมันประมาณนี้เนี่ยค่ะ อันนี้คือ เห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้คือรูเก่า เนี่ยค่ะ จะเป็นรอยแบบนี้เลย เป็นรอยเป็นรูรูเก่า อันนี้คือเข้าไปแล้วไม่อยู่ เราก็จะมาอีกรูหนึ่ง เนี่ยค่ะ อันนี้รูใหม่ เห็นไหมคะท่านผู้ชม เขาจะเจาะแบบนี้เลย นี่คือปัญหาของเขา เออ ปัญหาของเขา เนี่ยค่ะ ที่เราเขี่ยออกมาแล้ว เนี่ยที่เราออกมาแล้วด้วง เนี่ยค่ะ ด้วงก็จะเป็นอย่างนี้ก็ออกมาคอขาดเลย เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ใช้น้ำยาล้างจาน เนี่ยเทเข้าไป นะคะท่านผู้ชม ใช่ด้วงด้วงปัญหาของเขาก็คือด้วงเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่ออกลูกเดี๋ยวพาไปดู นะคะพาไปดูกำลังเพิ่งแทงช่อนะคะ นี่แทงช่ออันนี้ก็เพาะเนื้อเยื่อเหมือนกัน เห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่ ก็อีกประมาณสักสี่ห้าวันเขาก็จะจะเริ่มแตกจันทร์ก็จะผสมเกสร นะคะอันนี้คืออินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อแลบดีวีดีจากไร่ด้วยสองมือแม่นะคะที่ไร่ด้วยสองมือแม่ก็จะมีทั้งเพาะเมล็ดแล้วก็เพาะเนื้อเยื่อนะคะ
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวารถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงบ่
ฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเอ่อ อินทผลัมเพาะเมล็ด
หัวแงง
ปีนี้ออกลูกประมาณสิบ
หอมหกโลลอยกระเทียมสองโลลอยมาหอดหน้าบ้านหน้าเฮือนแล้วครับซื้อไว้อยู่ไว้กินครับ
สิบกว่าต้น สิบกว่าต้นนะคะ